มดอะไร
อ่ะ ขึ้นไปเดี๋ยวครูมนแฝงให้ขึ้นไหมขึ้นไหม
เล่มมา
จ้าเอ๋ จอดก่อนผู้โดยสารจะลงค่ะ จอดก่อน ทำไมล่ะคะ ถึงที่หมายแล้วใช่ไหมคะน้องนิว แล้วเดี๋ยวก่อนขนุนเพื่อนยังลงอยู่นะเดี๋ยวก่อนนะคะ ไปชิงช้าก็ได้ค่ะ น้องนิว แฝงได้ไหมคะน้องนิว ค่ะ แฝงเป็นไหมคะ น้องนิวแฝงสิคะแฝงได้ไหมคะใช้เท้าเขี่ยลูกใช้เท้าเขี่ย เก่งมากค่ะน้องนิว เอาเบื่อแล้วใช่ไหมคะเอาไปเล่นตรงไหนต่อ นี่อันนี้สไลเดอร์อันเล็กดีกว่าค่ะ มานี่ค่ะ น้องนิวชอบปีนป่ายใช่ไหมคะจับเชือกดีๆนะ เก่งมาก ถอยหลังเป็นไหมคะถอยหลังลงค่ะ เก่งมากลองที่ลื่นดิลูก ที่ลื่นอันเล็กลูกนี่ค่ะนี่ค่ะ ได้ไหมคะน้องนิว สองมือจับให้แน่นลูก ลงมาค่ะ สองมือจับด้านข้างก่อนนะคะ จับราวลูกจับราวข้างล่างข้างล่างลูกข้างล่าง ไม่งั้นเล่นอันเล็กก็ได้ค่ะ น้องนิวไม่กล้าลงใช่ไหมลูก น้องนิวมาเล่นอันเล็กดีกว่ามา
อุ้มอุ้ม
น้องนิวมาเล่นอันเล็กดีกว่าอันนี้อันเล็กลูก ลงมาค่ะ ลงมาค่ะเล็กเก่งมาก มาอันเล็กมีไหม ไปปีนป่ายเครื่องเล่นนู่นลูกป่ะ อันนี้บ้านน้อยค่ะอันนี้นี่ลูกอันนี้ลูก
ไม่ใช่จริงๆเลย
ทีละคนนะคะ เก่งมากค่ะ เดินขึ้นราวต่ายไปลูก
เรามาเล่นไปนี้ไป นี่ไงมีจับด้วย มีนี้จับด้วยนะมันจะไม่หล่น
ใช่ค่ะทรงตัวให้ดีนะคะเดินเลยค่ะ มดแดงค่ะ อ้าว
แล้วก็ได้
น้องนิวเดินก่อนดิลูกเดิน
ชอบอันนี้อยากชอบข้างล่าง
น้องนิวยืนได้ค่ะยืนได้ค่ะยืนได้ลูกยืนได้เก่งมาก ไม่ตกลูกมีตะข่ายกั้นอยู่ ข้ามมดเลยค่ะข้ามมดเลยลูกไม่กัดลูกข้ามครูมนไปด้วยครูมนไปด้วย
ทำไมมีมดอีกเนี่ย
ไม่มีลูกไปมันไม่ทำอะไรเราหรอกเราไม่ได้ทำมันนะคะ เห็นไหม กระโดดข้ามเลยเก่งค่ะ มาถึงบ้านต้นไม้แล้ว
อันนี้มดแดงเยอะ
ไปเดินกลับค่ะ เอาข้ามเลยมดแดงโอ๊ยระวังลูกระวังระวังระวัง ไปเดินไปเลยเดินไปเลยลูกเดินไปเลยเดินได้เดินหันหน้าเดินหันหน้าจับราวไว้ ไม่ใช่หันหน้าลูก น้องนิว ไปอยู่บ้านหลังน้อยใช่ไหมคะ เอาใหม่เอาใหม่ก่อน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  นิวระวังโดนลูก โอเค น้องนิวปั่นจักรยานไหมคะ น้องนิว น้องนิวปั่นจักรยานปั่นจักรยานจะเป็นไหม น้องนิวปั่นจักรยานเป็นไหมคะ นั่นน่ะขึ้นปั่นจักรยานลูกโอเค เก่งมากอ่ะขึ้นเลยค่ะน้องนิว ปั่นเลย เก่งมากเอาปั่นเร็วๆ ปั่นถอยหน้าถอยหลัง เอาหมุนลูกหมุนขาเก่งมากเอาเร็วๆเร็วๆเอาปั่นช้าๆแหมเพื่อนเล่นแล้วเพื่อนมีเพื่อนเล่นแล้วค่ะ เอาแข่งกันเร็วปั่นเร็วๆ ได้ลูกได้ ปั่นแรงๆ